สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด หลังชั่งน้ำหนักครับรายการศึกเพชรยินดีวันพฤหัสที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 18นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยราชดำเนินครับ ทั้งหมด 9 คู่ในรายการนะครับ ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ 4 คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง True4U นะครับก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์ไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกประจำรายการครับ ขวัญใจเกียรติชัยยุทธครับพบกับสิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมครับคู่นี้แก้มือล้างตากันอีกครั้งครับ ขึ้นกระดานเนี่ย101ปอนด์นะครับชั่งเป็นกิโลเนี่ยประมาณ 43 กิโลนะครับ คู่ที่ 2 ครับมาแทนทั้งคู่นะครับเพชรพงพันธ์ สายมูลสนุกเกอร์ขับพบกับเจ้านรงฤทธิ์เพชรหนองกี่ครับ126 ปอนด์ปล่อยๆเลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 รองคู่เอกครับอินซีเล็กเพชรแสงทองครับวันนี้มาเข้าเวรแทนเจ้าทองนะครับพบกับดีแม็กเจดีมวยไทยครับ120 ปอนด์คู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งครับเพชรพิเชษหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิพบกับเจ้านิเชานุ้ยสี่มุมเมืองครับเวทพิกัด 136 ปอนด์ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดเขาด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันเลยครับคู่แรกประจำรายการนะครับเป็นมวยแก้มือล้างตากันนะครับขวัญใจเกียรติชัยยุทธพบกับเจ้าสิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมครับ101 ปอนด์นะครับชั่งเป็นกิโลเนี่ยประมาณ 43 กิโลหรือว่า 94.8 ปอนด์นะครับ ขวัญใจเนี่ย19 ปีนะครับ160 เซนติเมตรนะครับส่วนสูง มวยจากจังหวัดสงขลาซ้อมอยู่ที่เกียรติชัยยุทธที่จังหวัดสงขลานู่นแหละครับก็ประเภทบู๊ครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเป็นมวยขวาตัวเล็กครับประเภทเตี้ยสั้นนะครับแต่ว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงครับชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยนี่ดีกว่า 3 ไฟหลังสุดที่เขาต่อยไว้นะครับมีชนะ สิงห์ชุมพล นอนวัดยิมครับที่ราชดำเนินชนะยก 5 สิงห์ชุมพลครับที่ราชดำเนิน ล่าสุดเนี่ย ชนะนอกยก 3 เพชรพงศธรสายมูลสนุกเกอร์ครับที่เวทีมวย ลังสิตนะครับเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมานะครับ คู่ชกครับ สิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมครับคู่ปรับเก่าคู่ปรับเดิมนั่นแหละครับหรือว่าสอก้องเกียรตินะครับมวยวัย 15 ปีนะครับรุ่นน้อง 168 เซนติเมตรมวยจากอุบลราชธานีซ้อมอยู่ที่ ค่ายปอปิยพัฒน์นะครับซ้อมปอปิยพัฒน์เป็นมวยประเภทฝีมือเข่าสูงยาวครับประเภท อ่อนแอนหน่อยนะครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกดีต่อยกับใครเนี่ยได้เปรียบช่วงชกตลอดมีลูกขวางลูกเสียบลูกป้ายแต่ว่าของเดิมๆเนี่ยเป็นมวยที่อาจจะท้องบางนิดนึงนะเป็นมวยที่โดนหนักๆแรงๆก็มียุบมีย่นมียอมเหมือนกัน3ไฟต์หลังสุดที่ต่อยไว้นะครับมีชนะยก3น้ำเต้าทอง MJ Fight Point ครับที่เวทีมวย ราชดำเนินครับแล้วก็มาแพ้น็อกยก3น็อตใหม่ JP Power ที่ราชดำเนิน ล่าสุดครับมาแพ้น็อกยก4เพชรอนันต์ต่อสุรัตน์ครับที่เวทีมวยราชดำเนิน12 ธันวาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเคยเจอกันมา1ครั้งตั้งแต่เดือน สิงหาคมปีที่แล้วนะครับวันนั้นต่อยกันเนี่ยมีการต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์นะครับ เจ้าขวัญใจเนี่ยเคยต่อน้ำหนัก1ปอนด์นะต่อน้ำหนักให้1ปอนด์วันนั้นก็แพ้กันแบบ ขาดลอยท้ายๆสู้กันไม่ได้เพราะสภาพร่างกายเพราะความใหญ่ คือคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมา1ครั้งเนี่ยเราเห็นกันแล้วว่ามวยเนี่ยต่อน้ำหนัก1ปอนด์ทั้งต่อรูปร่างทั้งต่อน้ำหนัก แล้วก็มวยแพ้เล็กแพ้ใหญ่กันด้วยนอกเนี่ยลุ้นได้ต่อยท้องต่อยหน้ากดลงหรือเปล่าถ้ากดลงก็กินเต็มแต่ถ้ากดไม่ลงไปปลายเนี่ยก็ลำบากเหมือนเดิมนะขวัญใจแต่เมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนัก ถือว่าสิงห์ทองน้อยเนี่ยมามีปัญหา เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมาน้ำหนักเกินเยอะก็ต้องดูว่าแผลนี้จะมีผลหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากไฟที่ต่อยกันมาล่าสุดมวยไม่น่าจะประกบเจอกันได้อีกคู่นี้เพราะว่ามันแพ้กันขาดมาก น้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงมาเท่าพิกัดเลยนะครับส่วนเจ้าสิงห์ทองน้อยเนี่ยตอนสอบเกินอยู่ประมาณ2ปอนด์นะครับก็ถือว่าลดน้ำหนักเยอะนะครับเมื่อเช้าถือว่าลดเหนื่อยนะต้องดูว่าตอนเย็นจะฟื้นหรือเปล่าถ้าฟื้นก็ได้ใหญ่แหละวงในเนี่ยขวางเสียบตีตัวเดียวเหมือนเดิม3ยกขวัญใจเตะขาเจาะยางต่อยหมัดกดลงหรือเปล่าถ้ากดลงก็กินไปแต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ก็ไปปลาย น่าจะเสร็จสิงห์ทองน้อยเหมือนเดิมอ่ะเพราะมวยมันเคยแพ้กันมาแบบขาดลอยเลยอ่ะ เรทราคาเปิดเสมอขวัญใจเกียรติชัยยุทธ3ยกอันตรายครับกดลงหรือเปล่าถ้ากดลงก็กินไปกดไม่ลงวันนี้ไปปลายวันนี้ผมชอบที่สิงห์ทองน้อยขวยบางคอแหลมครับชอบความใหญ่ครับวันนี้เดินขวางเดินค้ำเดินเสียบเข้าไป ปลายน่าจะเอาอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ส่วนคู่ที่2ครับมาแทนทั้งคู่นะครับดูเล่นดูประกอบแล้วกันนะครับเพชรพงพันธ์สายมูลสนุกเกอร์พบกับเจ้าณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่นะครับคู่นี้126ปอนด์เดิมทีเนี่ยตอนตกลงกันเนี่ยได้ประมาณ123นะครับเพราะว่าทั้งคู่มาเข้าเวรแทนแต่ว่ามีการปรับน้ำหนักใหม่เพราะว่าเจ้าณรงค์ฤทธิ์เนี่ยเมื่อเช้าน้ำหนักมาเกินเยอะเดี๋ยวจะบอกแล้วกันว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบยังไงกันบ้าง ฝ่ายแดงก็คือเพชรพงพันธ์ทรายมูลสนุกเกอร์ครับมวยจากจังหวัดยโสธร18 ปีครับ164เซนติเมตรซ้อมอยู่ที่ยโสธรที่สายมูลสนุกเกอร์นั่นแหละครับก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะต่อยรุนแรงครับเป็นมวยประเภทฝีมือนะครับต่อยมาประมาณ30กว่าครั้งนะครับก็ยังใหม่อยู่เหมือนกันตัวเล็กนะครับเสียเปรียบช่วงชก มี ชนะคะแนนเพชรอุบลสิทธิ์ออสพิบูลแล้วก็มาแพ้กุหลาบขาวสอบุญยลักษณ์ล่าสุดแพ้นอกยก 2 เจ้าสิงห์บุรีศศิประภายิมครับที่รังสิต 10 มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกครับณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่ครับณรงค์ฤทธิ์ตัวนี้ก็ 17 ปีนะครับ 172 เซนติเมตรสูงยาวนะครับมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่เพชรหนองกี่ที่บุรีรัมย์นั่นแหละครับเป็นมวยเข่าครับได้เปรียบช่วงชกชัดเจนเลยอย่างที่เห็นนะครับ3ไฟหลังมีชนะยก 3 พนมกรพยัคฆ์สิงห์ขอนที่รังสิตแล้วก็มาแพ้นอกยก 4 ครับเจ้าพรานพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงที่รังสิตล่าสุดครับมาแพ้นอกยก 4 เศษสันเล็กมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับที่เวทีมวยรังสิต 7 มกราคมที่ผ่านมา ไฟล่าสุดน่าจะมาแทนนะครับเพราะว่าปล่อยต่อยประมาณ 132 ปอนด์เลย คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเดิมทีเนี่ยประมาณ 123 นะแต่ว่า ไอ้ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยณรงค์ฤทธิ์เนี่ยมาน้ำหนักเกินค่อนข้างเยอะเอาน้ำหนักหน้าตาชั่งเลยแล้วกันฝ่ายแดงเนี่ย 123.1 เมื่อเช้า ส่วนเจ้าณรงค์ฤทธิ์เนี่ย 128.2 ลด 2 ปอนด์กับอีกจุด2อีกคนนึงขาด 3 ปอนด์ เอาง่ายๆวันนี้ถ้านรงค์ฤทธิ์ลดลง ต่อยตอนเย็นฟื้นเนี่ยได้เปรียบน้ำหนักใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่สำคัญได้ใหญ่ด้วยก็อยู่ที่ว่ามาแทนนะครับวันนี้สภาพร่างกายใครจะดีกว่าแค่นั้นเองแต่ว่าน้ำหนักน่าจะช่างวันนี้เพชรพงพันธ์ในแบกน้ำหนักประมาณ 3-4 ปอนด์ เรทล่าสุดเนี่ยเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่เป็นต่อในราคาเสมอลืมบอกไปนะครับฝ่ายแดงเนี่ยรู้ตัวเมื่อวานนะครับไอ้เจ้าเพชรพงพันธ์เนี่ยรู้ตัวเมื่อวานก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับมีรายการช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับส่วนเจ้านรงค์ฤทธิ์เนี่ยรู้ตัวประมาณ4วันประมาณ 4-5 วันนะครับก็มีรายการต่อยวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมวยแทนทั้งคู่แหละก็ดูเล่นดูประกอบแล้วกันน้ำหนักปล่อยๆเวทเนี่ย ณรงค์ฤทธิ์เนี่ยใหญ่กว่าประมาณ 2-3 กิโลแล้วก็ได้เปรียบน้ำหนักหน้าตาชั่งด้วยอยู่ที่ว่าวันนี้ได้เปรียบน้ำหนักเยอะจะอืดหรือเปล่าหรือว่าจะใช้น้ำหนักที่ได้เปรียบเนี่ยเป็นประโยชน์เดินอัดเดินบทเดินบี้เข้าไปวันนี้ก็ชอบไม่มากนะครับเพราะว่าเป็นมวยมาแทนทั้งคู่ออกมาที่ณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่นะครับจะชนะเพชรพงพันธ์ทรายมูลสนุกเกอร์ คู่ที่3ครับอินซีเหล็กเพชรแสงทองพบกับเจ้า ดีแม็กเจดีมวยไทยยิมครับเวทพิกัด120 ปอนด์ฝ่ายแดงมาเข้าเวรแทนนะครับ ฝ่ายแดงอินซีเหล็กเพชรแสงทองครับ16 ปี170 เซนติเมตรจากยโสธรนะครับซ้อมเพชรแสงทองที่ยโสธรนั่นแหละครับ ก็พื้นเพก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีนะครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับมี ชนะยก 2เพชรสุโขทัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่รังสิตนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าสีตนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่รังสิตล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าดวงสมพงษ์ MJ ไฟพอยที่รังสิตเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับ D-Max JD มวยไทยนะครับ ก็เป็นมวยตัวยืนในรายการนะครับ16 ปีเช่นกัน170 เซนติเมตรจากกาฬสินธุ์ซ้อม JD มวยไทยที่กาฬสินธุ์ครับซ้ายฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีจุกจิกชกยาก 3 ไฟต์หลังสุดของ D-Max ครับมีแพ้น็อกยก 4 อินซีเล็กเพชรแสงทองคู่โชว์ในวันนี้ครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าภูรพัฒน์ จิตอาสาบางแก้วนะครับที่เวทีมวยรังสิตล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าภูมิลพีครับจิตอาสาบางแก้วครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ 16 มกราคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเวทพิกัด 120 ปอนด์ฝ่ายแดง 121.4 ลดปอนด์.4 ครับน้ำเงิน 120.2 ลด 0.2 ฝ่ายแดงมาเข้าเวรแทนนะครับแต่ว่ารู้ตัว พอสมควรนะครับมีรายการต่อยที่ภูธรอยู่แล้วแล้วก็ซ้อมมาตลอดนะครับก็ถือว่าซ้อมรอรายการที่ภูธรอยู่แล้วนะครับวันนี้การเตรียมตัวการฟิตซ้อมไม่เป็นรองนะเคยชนะน็อกมาด้วยวันนั้นฟันศอกล่วงน่าจะประมาณยก4นะถ้าจำไม่ผิด เรทเปิดอยู่ที่อินซิเล็กเป็นต่อ 5-4 ครับวันนี้ก็ชอบไปที่อินซิเล็กเพชรแสงทองครับหนักแรงทุกลูกครับผมมองว่าทีต่อทีโดนต่อโดนวันนี้ผมมองว่าไอ้เจ้าอินซิเล็กเนี่ยหนักแรงกว่านะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ด้วยหมัดศอกอันตรายนะครับถือว่าเป็นมวยที่มีทีเด็ดทีขาดมีวินาทีทองสูงนะครับจะชนะเจ้าดีแม็ก เจดีมวยไทยย้ำแค้นได้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการแก้มือล้างตากันเช่นกันนะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าเพชรพิเชษหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิพบกับนิเฉานุ้ยสี่มุมเมืองครับ136 ปอนด์ครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพิเชษหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิ22 ปี 175 เซนติเมตรมวยชัยภูมิซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ที่ลูกเจ้าแม่ไสทอง ประเภทซ้ายฝีมือเข่า ก็เป็นมวยมีทีเด็ดที่ศอกอันตรายมากๆเจ้าเพชรพิเชษตัวเนี้ยอาจจะเป็นมวยที่อาวุธมวยทรงมวยอาจจะดูไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าพอออกทีเดียวหวังผลได้ตลอดเลย3 ไฟหลังสุดครับของเพชรพิเชษครับฟอร์มหลังก็ยังลุ่นๆดอนๆนะก่อนหน้าก็เพิ่งมาแจ้งเกิดได้ไฟล่าสุดนี่แหละ มี ชนะน็อกยก 2 ยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์ไฟนั้นต่อยดีมากแลกกันสนุกดุเดือดเลยแล้วก็มาแพ้น็อกยก 3 เจ้านพเก้าเพชรยินดีคาเดมี่โอ้โหไฟนี้ต่อยไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนั้นก็ถือว่านพเก้าเนี่ยสอนมวยเลยก็ว่าได้ ล่าสุดมาชนะคะแนนนิชาวนุ้ยสิวเมืองคู่ชกในวันนี้ครับวันนั้นก็โชว์แข้งซ้ายเนียนๆเลยวันนั้นโอ้โหถือว่าต่อยดีติดตาแฟนมวยหลายท่านเลย 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกเจ้านิชาวนุ้ยสี่มุมเมืองครับนิชาวตัวนี้ก็ รุ่นน้องครับ19 ปี 177 เซนติเมตร มวยจากสุรินทร์ครับซ้อมอยู่ที่ปทุมครับที่นุ้ยสี่มุมเมือง มวยขวามวยเข่าครับ เปิดเกมเดินบู๊เดินชนประเภทท้าดวลชนแรกช่วงนี้ก็ร่างกายกำลังสดกำลังห้าวแล้วครับ3 ไฟหลังสุดของเจ้านิชาวนุ้ยสี่มุมเมืองก็มีแพ้เพชรพิเชษหจกคุกุสุทธิที่ราชดำเนินคู่จบในวันนี้ครับชนะโอเล่รักไกเดชาที่รังสิตล่าสุดแพ้ช้างศึกเพชรยินดีคาเดมี่ครับที่เวทีมวย ราชดำเนินครับ เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงเนี่ยประเภทฝีมือเข่านอกได้ในดีครับของเดิมๆเนี่ยก็เป็นมวยเข่าแหละแต่ว่ามีทีเด็ดที่ศอกอันตรายครับส่วนเจ้านิเชาเนี่ยเป็นมวยเข่ามวยบู๊ แรงปลายสภาพร่างกายดีนะครับเมื่อเช้าลดคนละปอนด์ทั้งคู่นะ ฝ่ายแดงเนี่ยลด1ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินลดประมาณปอนด์จุดหนึ่ง เรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่เพชรพิเชษเป็นต่อในราคาเสมอคู่นี้คู่ขี้นะเข่าชนเข่าแต่ผมชอบไปที่แข้งซ้ายของเพชรพิเชษล่าสุดต่อยกันมาในโชว์ฝีมือสวยเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเพชรพิเชษตัวนี้เขามีศอกคอยพลิกเกมถือว่าลุ้นได้วันนี้ชอบเพชรพิเชษห่อจกคู่คู่สุทธิครับจะย้ำแค้นเอาชนะเจ้านิเฉานุ้ยสี่มุมเมืองได้ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สรุปนักมวยชอบที่เด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน3ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่ อินซิเล็กเพชรแสงทองครับจะย้ำแค้นเอาชนะดีแม็กเจดีมวยไทยยิมได้มาแทนก็จริงแต่ว่ามีรายการต่อยที่ภูทรนะครับก็ซ้อมรอรายการอยู่ตลอดสภาพร่างกายไม่เป็นรองเคยชนะน็อกมาด้วยครับผมมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีหนักแรงกว่านะครับ5ดาววันนี้ไปที่เพชรพิเชษหจกคุกกุบสุทธิจะย้ำแค้นเอาชนะนิเสานุ้ยสีมุมเมืองได้ก็ชอบศอกครับคือมวยอาวุธมวยเนี่ยคู่ขี้แหละเข่าชนเข่าไม่ห่างทั้งคู่แหละแต่ผมมองว่าจังหวะไล่แขนจังหวะจับในเนี่ยเพชรพิเชษเขามีศอกคอยพลิกเกมได้ออกเป็นมวยชอบ5ดาวนะครับก็ช่วงแรกมวยอาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะผมมองว่าดูเล่นได้แค่2คู่คู่รองกับคู่เอกนี่แหละส่วน 1-2 วันนี้ก็คู่แรกก็มวยเด็กพลิกกันไปมาคู่ที่2ก็มาแทนก็ดูเล่นดูประกอบแล้วกัน ก็ช่วง2ฝากไว้2ตัวแล้วกันครับพอได้ลุ้นได้เชียร์กัน เป็นคู่ที่8กับคู่ที่9นะครับ เจ้ามาลัยทองนุ้ยศรีวงเมืองกับเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับคู่ที่8นะครับคู่นี้ มาลัยทองนุ้ยศรีมุมเมืองเนี่ย19ปีนะครับสูง170เซนติเมตรส่วนเหนือพยัคฆ์เนี่ย20ปี173เซนติเมตรนะครับก็ทั้งคู่ก็เป็นมวยประเภทฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับขวาเจอขวามาลัยทองก็ซ้อมอยู่ที่นุ้ยศรีมุมเมืองส่วนเจ้าเหนือพยัคฆ์อยู่ที่เชียงใหม่นะครับซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ไทยแลนด์คู่นี้ฝีมือฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้ามองลึกๆแล้วเนี่ยก็ดูการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยเหนือพยัคฆ์เขาดีกว่ายังข่มอยู่ฝีมือเจอฝีมือทรงนี้ผมชอบไปที่เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยครับจะชนะมาลัยทองนุ้ยศรีมุมเมืองเลทเปิดประมาณ 5-4 ราคานี้ดูหน้าต่อครับก็จะชนะทางด้านเจ้ามาลัยทองนุ้ยศรีมุมเมืองครับ ส่วน อีกหนึ่งคู่ครับออกไปที่คู่เอกคู่สุดท้ายเลยสะเดาทองนุ้ยศรีมุมเมืองพบกับแอดเทวดาต่อสุรัตน์ เก๋ากระดูกมวยการผ่านมวยดีก็อยู่ที่ทางด้านเจ้าแอดเทวดาแหละครับแต่ว่าสดสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่สะเดาทองช่วงนี้ก็ฟอร์มสดเหลือเกินครับสะเดาทองอายุเนี่ย18 ปีนะครับส่วนเจ้าแอดเทวดาเนี่ย22 ปีอายุอานามต่างกันพอสมควรกระดูกมวยเจ้าแอดเทวดาเนี่ยก็น่าจะมีหลักร้อยอ่ะส่วนสะเดาทองก็ประมาณ 5-60 ไฟแต่ช่วงนี้ก็ฟอร์มสดร่างกายดี ชอบสดอยู่ที่เจ้าสะเดาทอง ชอบเก๋าอยู่ที่ทางด้านเจ้าแอดเทวดา ส่วนตัววันนี้ผมชอบที่ความสดสภาพร่างกายของเจ้าสะเดาทองนะ ผมมองว่าช่วงนี้ฟอร์มสดเพิ่งสะดุดแพ้จากัวแค่ไฟเดียว ก่อนหน้าเนี่ยชนะสีมาลัยชนะน็อกเด่นผาด่าง ชนะเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นนะ คือชนะแต่ตัวดีๆมาทั้งนั้นซูเปอร์บอยตอสุรัตน์ที่ว่าใหญ่ๆยาวๆเนี่ยตัวนี้ก็ชนะมาหมด ก็ถือว่าช่วงนี้ฟอร์มสด แต่ว่ากระดูกมวยอาจจะเป็นรองแอดเทวดาหน่อย แต่ผมมองว่าวันนี้อาศัยสภาพร่างกาย ความสดบดเบียดเสียดสีเข้าไปวันนี้ผมมองว่าดีกว่า จะชนะแอดเทวดาต่อสุรัตน์เลทเปิดต่อรองวันนี้ดูน่าเล่นครับ2ตัวนะครับช่วง2เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยแล้วก็สะเดาทองนุ้ยสิวเมืองครับสรุปมวยชอบ 6 คู่วันนี้ คู่แรกชอบไปที่สิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมคู่ 2 ชอบไปที่เจ้าณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่คู่ที่ 3 ชอบอินซีเล็กเพชรแสงทอง คู่ที่ 4 ชอบไปที่เพชรพิเชษหอยกอคู่สุทธิช่วง 2 ก็ 2 ตัวครับเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยคู่ที่ 8 คู่ที่ 9 ก็เป็นสะเดาทองนุ้ยสิวเมืองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจากลาไปก่อนเป็นเท่านี้ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ